Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mattā sukhapariccāgā passece vipulaṃ sukhaṃ, ca ce mattā sukhaṃ dhīro sampassaṃ vipulaṃ sukhanti. บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องการเสียสละ อันเป็นธรรมะที่สำคัญข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา ในเบื้องต้นนี้จะขอชี้แจงแสดงถึงประโยชน์ของการฟังธรรมก่อน ท่านทั้งหลาย การฟังธรรมเป็นการหาความดีใส่ตัว ทั้งเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้ไม่สู้ยากนัก เพราะเพียงตั้งใจโดยอาศัยหูเป็นเครื่องรับฟังเท่านั้น ก็ได้ผลเกินค่า ท่านว่างานที่ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมาก คืองานฟัง คิดดูก็จริงอย่างท่านว่า เนื่องจากเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้อื่นนำมาแสดงให้ฟังนั้น ย่อมต้องผ่านการศึกษาค้นคว้ามาแล้วมิใช่น้อย ไม่ต้องดูอื่นไกล เพียงอาหารแต่ละอย่างที่รับประทาน ท่านลองคิดย้อนหลังเข้าไปเถิด จะพบได้ว่าผ่านงานมาแล้วหลายชั้นทีเดียว ยิ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะด้วยแล้ว ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก เพราะเป็นของละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงค้นคว้ามานาน กว่าจะตรัสรู้ ก็ต้องอาศัยพระวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้า ชนิดที่เรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลกทีเดียว ส่วนพวกเราไม่ต้องลำบากถึงปานนั้น เพียงตั้งใจฟังก็พอจะรู้ได้ ถ้าจะพูดกันตามภาษาที่ฟังง่ายๆ ก็เรียกว่าชุบมือเปิบ คือไม่ต้องเสียเวลาไปหาอาหารให้ยุ่งยาก เพียงล้างมือให้สะอาดแล้วก็เปิบข้าวเข้าปากเท่านั้น แสนจะสบาย ทั้งเป็นการชุบมือเปิบที่ไม่มีใครตำหนิ แต่ท่านกลับสรรเสริญว่าเป็นพหูสูต คือคนขยันฟัง ที่จริงการฟังมากก็นับว่าเหมาะดี สมกับที่ธรรมชาติได้สร้างหูมาให้ถึงสองหู คล้ายกับจะบอกใบ้ว่าให้ฟังมากๆ แต่ถึงคราวพูดให้พูดน้อยๆ เพราะปากมีเพียงปากเดียวเท่านั้น ท่านผู้รู้ได้จัดการฟังว่าเป็นหัวใจข้อหนึ่ง ในบรรดาหัวใจทั้งสี่ของบัณฑิต คือสุจิปุริ สุย่อมาจากสุตะ หมายถึงฟัง จิย่อมาจากจินตะ หมายถึงคิด ปุย่อมาจากปุจฉา หมายถึงไต่ถาม ลิย่อมาจากลิขิตะ หมายถึงจดจำหรือบันทึก ดังบาลีที่ท่านประพันธ์รับรองไว้ว่า สุจิปุริจะสัมปันโน ปัณฑิโตติ ปวุจจติ ท่านเรียกผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสุจิปุริว่าเป็นบัณฑิต ดังนี้ การฟังธรรมเป็นการหาที่พึ่งทางใจ เพราะธรรมะจะทำหน้าที่ควบคุมกายวาจาใจ ให้ทำ ให้พูด ให้คิด แต่ในทางที่ถูกที่ควร เหมือนพี่เลี้ยงที่คอยดูแลทารกให้ปลอดภัย พร้อมทั้งช่วยอบรมบ่มนิสัยแต่ในทางที่ดี ทารกนั้นก็นับวันแต่จะเจริญรุ่งเรือง ทั้งส่วนร่างกายและจิตใจอย่างไม่ต้องสงสัย ธรรมะดีเช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสรับรองไว้ว่า ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมจาริง ใครประพฤติธรรมะ ธรรมะจะรักษาผู้นั้น ตลอดทุกสมัย ธรรมะไม่เคยทอดทิ้งใคร ทั้งเป็นนายที่ซื่อสัตย์และยุติธรรมอย่างยิ่ง ฉะนั้นการที่คนเราหันหน้าเข้าหาพระธรรม จึงเป็นความคิดที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าเสด็จสู่ปรินิพพาน ได้ทรงมอบสมบัติอันล้ำค่าคือพระธรรมไว้ให้แก่พุทธบริษัท โดยเหตุนี้จึงสมควรที่พวกเราจะต้องเทิดทูนบูชารักษาไว้ให้ดี โดยยึดหลักที่ว่า โยนิโส วิจิเน ธัมมัง พึงเลือกเฟ้นธรรมให้แยบคาย เช่นเดียวกับเลือกยาให้เหมาะกับโรคฉะนั้น สำหรับเทศนากัณฑ์นี้ จะขอยกธรรมที่เกี่ยวกับการเสียสละมาแสดง ตามนัยแห่งพระคาถาที่ได้ยกขึ้นตั้งไว้ข้างต้นว่า มัตตาสุขะปริจจาคา เป็นอาทิ ความว่า ถ้าพึงเห็นสุขอันไพบูลย์ เพราะยอมเสียสละสุขส่วนน้อย ผู้มีปัญญาเล็งเห็นสุขอันไพบูลย์ ก็ควรสละสุขส่วนน้อยเสียดังนี้ พระคาถานี้พระพุทธเจ้าตรัสปรารภถึงเรื่องที่ภิกษุสนทนากัน โดยสรรเสริญพระพุทธานุภาพ สมัยที่พระองค์เสด็จไปทรงกำจัดมหาภัยที่ในเมืองไพศาลี ซึ่งได้รับการต้อนรับจากพระเจ้าพิมพิสารและเจ้าลิจฉวี พร้อมทั้งชาวเมืองราชคฤห์และชาวเมืองไพศาลีอย่างมโหฬาร พระบรมศาสดาจารย์ตรัสว่า นั่นล้วนแต่เกิดขึ้นจากอานุภาพแห่งการเสียสละเพียงเล็กน้อยในอดีตกาล ครั้งเมื่อตถาคตเป็นสังฆพราหมณ์ได้บูชาพระเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐิของพระสุสีมะปัจเจกพุทธเจ้า กรรมนั้นอำนวยผลให้อย่างไพศาลในกาลบัดนี้ ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสเล่าเรื่องที่ได้ยกขึ้นไว้ ณ เบื้องต้นนั้น การเสียสละคุณธรรมที่สำคัญมาก จัดว่าเป็นหลักของโลกเลยทีเดียว เนื่องจากคนเราจะอยู่ตามลำพังคนเดียวไม่ได้ จำต้องพึ่งพาอาศัยกัน เริ่มแต่เกิดจนกระทั่งตาย แต่การที่จะพึ่งกันได้ ก็เพราะอีกฝ่ายหนึ่งยอมเสียสละให้ เช่น ลูกๆ ที่เจริญเติบโตมาได้ก็เพราะการเสียสละของพ่อแม่ เยาวชนที่มีความรู้ความสามารถก็เพราะการเสียสละของครูบาอาจารย์ ประเทศชาติที่ยังคงเป็นเอกราชอยู่ได้ก็เพราะการเสียสละของเหล่าวีรชน บ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองก็เพราะประชาชนพลเมืองร่วมใจกันเสียสละ ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดี ก็เพราะเขาเหล่านั้นได้ผ่านการเสียสละความชั่วมาแล้ว อันหนึ่ง หากเจ้าชายสิทธัตถะจะทรงเห็นแก่พระองค์ โดยที่ไม่ยอมสละความสุขในเพศฆราวาส แล้วครองราชสมบัติต่อมาเป็นกษัตริย์ องค์ก่อนๆ จะเป็นอย่างไร เชื่อแน่ว่าพวกเราคงจะไม่ได้พบแสงสว่างจากพระธรรมอย่างเช่นขณะนี้ นี่แหละคือผลของการเสียสละสุขส่วนน้อยของพระองค์ เพื่อมุ่งสุขชั้นสูงคือพระโพธิญาณ อันอำนวยผลพิเศษไพศาล แก่พระองค์และแก่สัตว์โลกจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ การเสียสละเป็นการเสียเพื่อได้มา ซึ่งทุกคนควรบำเพ็ญให้ติดเป็นนิสัย ตามธรรมดาการเสียอื่นๆ โดยมากไม่ได้ เช่นเสียเกียรติ เสียชื่อ เสียหาย แต่การเสียสละ ยิ่งเสียยิ่งดี เพราะลงทุนน้อยแต่กำไรงาม คนใจแคบเห็นแก่ตัวไม่กล้าเสียสละ ชีวิตจะไม่ก้าวหน้า เหมือนพ่อค้าที่ไม่กล้าลงทุน การค้าจะเจริญได้อย่างไร การเสียสละคือกุญแจแห่งความสำเร็จ ฉะนั้นผู้หวังความเจริญจงบำเพ็ญตนเป็นนักเสียสละ พยายามกำจัดความเห็นแก่ตัว ประชาชน พยายามกำจัดความเห็นแก่ตัว ขยายใจที่คับแคบให้กว้างขวางเพื่อที่จะมองเห็นความทุกข์ยากของผู้อื่นได้ ประเทศชาติศาสนายังต้องการคนเสียสละอีกมาก สถานการศึกษายังไม่พอกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย โรงพยาบาล สถานบำบัดโรคยังมีน้อย ไม่พอกับจำนวนคนไข้ ทรัพย์และชีวิตของประชาชนยังปลอดภัยไม่มากพอ ชาวพุทธยังเข้าถึงศีลธรรมน้อยไป ในเรื่องเหล่านี้ถ้าท่านผู้ใดใจบุญทั้งหลาย ถ้าท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านที่มั่งคั่งมีเงินเหลือกินเหลือใช้ หากจะได้งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในทางอื่นๆ แล้วหันมาร่วมมือกันสร้างสิ่งต่างๆ ที่ประเทศของเรายังขาดแคลน เช่นโรงเรียน หรือสละที่ดินให้ตัดถนนสะพานเป็นต้น ก็จะเป็นมหากุศลหาที่สุดประมาณ โปรดจำไว้ว่าให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัว แต่ก็ใช่ว่าจะแร้นแค้นไปเสียหมดก็หาไม่ เพราะยังมีผู้ใจบุญอีกมากที่เป็นนักเสียสละ เช่นบางท่านก็บริจาคทรัพย์สร้างโรงเรียน บ้างก็สร้างโรงพยาบาล บ้างก็อุทิศที่ดินให้เป็นสาธารณประโยชน์ บ้างก็ให้ทุนการศึกษา และอีกมากมาย พฤติกรรมของท่านเหล่านั้น จึงควรได้รับการสดุดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะให้เกิดผลดีแก่ประเทศชาติและศาสนาอย่างใหญ่หลวง นับว่าความคิดของท่านถูกต้อง เพราะมองเห็นการไกล โดยที่ไม่ยอมทำตนเป็นคนกินของเก่า อย่างที่นางวิสาขาตำหนิท่านมิคาระเศรษฐีพ่อผัว เพราะการหลงเสวยสมบัติคนเดียวโดยไม่แลเหลียวถึงคนอื่นบ้าง มิใยใครจะทุกข์ยากอย่างไรก็ช่าง ฉันไม่เกี่ยว อย่างนี้เรียกว่าคนคิดสั้น ต้องการสบายชาติเดียว โดยมากคนประเภทนี้มักจบชีวิตลงในลักษณะเดียวกันคือ หวงแหนกอดสมบัติไว้จนตายจากไป ทิ้งมรดกไว้ให้ทายาทยื้อแย่งกันอย่างน่าอนาถ จนบางรายกว่าจะได้ทำศพ ก็ว่ากันทุลักทุเลทีเดียว คนเช่นนี้ถึงจะมีสมบัติมาก แต่ก็เกิดประโยชน์น้อย เหมือนน้ำเค็มแม้จะมีเต็มมหาสมุทรก็ดื่มกินไม่ได้ ในเรื่องนี้ท่านผู้รู้ได้ให้คติไว้ดีมากว่า อันบุญเก่าทำไว้ในชาตินี้ เป็นผลดีต่อไปในชาติหน้า บทเรียนที่ได้จากคนอื่นก็ดี การไม่เห็นแก่ตัวก็ดี ความกรุณาปราณีก็ดี ธรรมเหล่านี้คือแหล่งเกิดของการเสียสละ อีกประการหนึ่งคือเสียสละภายใน ได้แก่สละสิ่งเสียๆ คือความชั่วช้าต่างๆ อันนับว่ามีความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเป็นต้นเหตุของความสุขทุกชนิด ฉะนั้นหากผู้ใดหวังจะอยู่ในโลกอย่างสำราญ หรือหวังมรรคผลนิพพานก็ตามที ปัญหาสำคัญยิ่งจึงอยู่ที่ผู้นั้นจะต้องระวังอย่าให้โจร คือความชั่วมาปล้นเอาความดีไปเสียจากใจของเรา หรือถ้าบังเอิญเพลี่ยงพล้ำไปบ้างก็พยายามละเสีย ตัวอย่างความชั่ว เช่น เป็นคนมักได้เห็นแก่ตัว นิสัยทุจริต เจ้าอารมณ์ โกรธง่าย ใจน้อย โหดร้าย ใจดำ ริษยา หัวดื้อ ถือรั้น โอ้อวด ทิฏฐิมานะ ถือตัวเป็นต้น ท่านจงสำรวจดูว่ารายชื่อเหล่านี้มีแอบแฝงในตัวเราหรือในใจเราหรือไม่ ถ้ามีอยู่จะจัดการอย่างไร ด้วยวิธีตั้งตัวเองให้เป็น ทั้งโจทก์เป็นทั้งผู้พิพากษาตามในพระพุทธภาษิตว่า อัตตนาโจทยัตตานัง ปฏิมังเสตมัตตนา จงเตือนตนด้วยตนเอง จงพิจารณาตนด้วยตนเอง ถ้าพบความชั่วชนิดใดมีอยู่ ต้องรีบกำจัดขจัดทันที ขืนทิ้งไว้ใจจะเสียคุณภาพ เหมือนมีดพร้า ถ้าปล่อยให้สนิมจับแล้ว ก็รั้งแต่จะใช้การไม่ได้ ท่านทั้งหลาย ความสุขที่แท้จริงนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างสมบัติ หรืออะไรอื่น หากอยู่ที่ความสามารถลดความใคร่คือกิเลสให้น้อยลงจะหมดสิ้นไปในที่สุด แต่ว่าคนเราโดยมากมักพะวงหลงใหลอยู่ในเรื่องแต่งตัว แต่งบ้าน หาทรัพย์เป็นส่วนใหญ่ จนหาเวลาแต่งใจได้ยาก เพราะเหตุนี้แหละ เรื่องยุ่งๆ จึงเกิดขึ้นเป็นประจำ การเสียสละ คือสละสิ่งเสียๆ ออกจากตัวตน ยิ่งสละได้มากเพียงใด เราก็ดีขึ้นเพียงนั้น บ้านเรือนเรายังแข่งกันสร้างกันได้ ร่างกายเราก็แต่งประกวดประชันกันได้ จิตใจเราก็เช่นกัน ไฉนเราจึงไม่แข่งขันหรือประกวดสร้างความดีกันบ้างเล่า โลกเราจะได้บรรเทาความเดือดร้อนวุ่นวายลงเสียบ้าง ท่านทั้งหลายอย่าลืมว่าผู้ที่ประสบความสุขอย่างไพบูลย์ก็เพราะผู้นั้นมีใจกล้าพอที่จะสละความสุขเล็กๆ น้อยๆ ได้นั่นเอง ด้วยเหตุนี้ขอท่านทั้งหลาย จงอย่าได้หลงติดอยู่ในลูกหลาน อย่าติดอยู่ในสมบัติ และความสนุกสนานเพลิดเพลินจนเกินไป เพราะเมื่อยามคับขันมาถึงแล้ว ไม่มีใครดอกที่เขาจะช่วยท่านได้ นอกจากตัวท่านเอง โปรดยึดหลักพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนได้ โกหิ นาโถ ปโร สิยา คนอื่นนอกจากตัวของเราจะเป็นที่พึ่งได้อย่างไร ฉะนั้นผู้มีปัญญาเห็นการไกล จึงไม่หลงใหลติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ โดยถือเสียว่าอาศัยชั่วคราวเท่านั้น และในขณะเดียวกันก็รีบหาสิ่งที่พึ่งอันถาวร ด้วยการบำเพ็ญอยู่ในศีลธรรม มีใจเป็นนักเสียสละ ทั้งภายในภายนอก ดังกล่าวมา ชื่อว่าได้ปฏิบัติตนสมกับเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นยอดนักเสียสละ มีนัยดังวิสัชนามาด้วยประการฉะนี้ เทศนาวสานีในที่สุดนี้ โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อติสัยบุญญเขต และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล คือทานศีลภาวนา ที่อาตมาได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะปกป้องรักษาญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย ให้พากันอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งปวง ขอจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติ ตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ด้วยกันทุกท่านเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้